สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ ในเวลา ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ นี่ ทีมช่างนะครับ กำลังฉาบปูนอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปดูนะครับไปกันเลยนะ ไป เนี่ยมาเจอนะครับ โอ้ทีโต เอาจวดเข้าจวดเข้าเบิ่งถึงถึงฟ้าเนี่ยเด้อ โอ้เอ๊บ่ได้ได้มือนี่นะ โอ้ ทีมงาน เร่งเต็มที่เลยเนาะฝนสิตกละ โอ้มีช่าง ช่างใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะครับนี่นะ ไม่ธรรมดาซะที่ไหนได้ป่ะนี่นะ อืม ครับ เป็นทีมงานนะครับกำลังทีมงานชุดทำครัวหลังบ้านนะครับกำลัง ฉาบนะครับ ดูฝนฟ้านะครับบีบบังคับ กับเวลาต้องเร่ง หืมเว้าผัดงิบแล้วบัดนี้ ใครอยู่ทางใน เบื้องเนี่ยทางเทิงทางนอกดิ บรรยากาศทางนอกเป็นใจขนาด ด้านมาดูด้านในนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ อู้ครับ นี่ เนี่ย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  เสร็จเนาะมื้อนี้เนาะ เนาะช่าง เสร็จแล้วแม่นบ่มื้อนี้ฮะทราบแม่นบ่ โอ้จวดจวดจวด นะครับนะ เร็วมากเลยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด ดูบรรยากาศนะครับนะ ฝั่งโน้นก็กำลัง อ่า ทำการเผาหญ้าเพื่อจะทำการปลูกนะครับ พืช ประจำท้องถิ่น ซึ่งรายละเอียดงานก็ ช่วงนี้ก็อยู่ในการ ก่อฉาบนะครับช่วงฉาบนะครับ เก็บรายละเอียดงานนะครับโอ้
ยังมาสีใส่ได้บ่ท่านใด
มีหน้าถึงงานถึงเร็วเนาะ ว่าเมนใดเป็นช่างผู้คนตัวนี้เนาะครับเนาะ โอ้มีการ สมพอมันยังไวเนาะเป็นช่างผู้คนนี่เนาะ มันรวดเร็ว สมพออย่างเร็วคือเดียวกับช่างที่มันบ้านใหม่เลย เฮ็ดคู่อย่าง เป็นคู่คนงาน มันก็เลยไวขึ้น ฮะ
กลางคืนมันก็เฮ็ดคือเดียวพองานค่ะ
แม่นบ่ เอ้ย เฮ็ดหยังกันกี่โมงบ่
มันมีโอได้กลางคืน มาทำการบ้านเนี่ย
อืม
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแต่กลางเว้นกลางคืนก็เฮ็ด
อ๋อ กลางคืนกลางเว้นบ่ได้เศร้าแม่นบ่
ได้เช้าก่อนค่ะ
ก็แปลกใจอยู่ไหมเอ้ามือ มือนั้นคือตัวนี้คือบ่บ่ทราบมันยากน้ำโค้งนี่เนาะ ค่าโค้งนี่ก็เลยบ่ได้ทราบเนาะ รายละเอียดมัน โค้งมันต้อง ฝีมือเนาะ ก็เลยซ่า ปฏิเห็นทราบทางในก่อนนะนะทางนี้เพลงนี้บ่ได้ทราบนะ ด้านในด้านนอกนะครับวันนี้ งานฉาบ เรียบร้อยนะครับ เพราะช่างทุกคนเนี่ย ทำงาน ทีมงานเขาขนาดผู้หญิงก็ยัง ทำงานช่างได้เลยนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้มาตรฐานดีนะครับ ขนาด สามเหลี่ยมปาดหน้าปูนก็ยังปาดตั้งแต่ตัวบนขึ้นมา ตัวบนลงมา ยันพื้นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับหน้างานทีม ช่างบ้าน ใหม่นะครับด้านหลังนะครับเป็นห้องครัวนะครับซึ่ง แยกออกมาจากตัวบ้านใหม่เลยนะครับ เพื่อไว้ ทำอาหาร พวกปิ้งพวกย่างพวก ทอดนะครับ ทีมช่างก็ เข้ามา ตามกำหนดการ แต่มาดูหน้างานแล้วโอ้เร็วมากนะครับ มาดู นะครับ แผงที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านนอกคือเหลือแค่แผงเดียว นี่นะครับ ด้านนี้แล้วก็ด้านนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ หกล้อคันนี้คือเที่ยวดีแท้
จ้า เรายิงตรงกันเลย
อืม ขยันมากนะครับ ซึ่งก็มาทำความสะอาดนะครับ ถางหญ้ารอบนอก นี่ก็คือรายละเอียดงานนะครับงาน ห้องครัว บ้านหลังใหม่นะครับซึ่งก็ เป็นรายละเอียดในด้านการก่อฉาบนะครับ รายละเอียดก่อฉาบ ก็คงใช้ระยะเวลาวันนี้ก็คงเสร็จทั้งด้านในและด้านนอก นะครับต่อไปก็จะได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า ต่อไปนะครับทีมชุดนี้จะ ยังคงต้องทำงานตัวอื่นหรือไม่หรือว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่า จะมีงานกระเบื้องแล้วก็ บานประตูวงกบตรงนี้นะครับ ที่เปิดนะครับ ก็ ช่างเดี่ยวก็จะได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับทีละขั้นตอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ